สองก็เบิ้ลสองเลย
นมเย็นครับ ต่อไปแฮร์รี่และโต
ครับแต่ตัวใหญ่มากครับ
บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่ง พวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้น ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือก ด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับหลังจากที่น้องมินได้ไปเที่ยวที่บ้านของน้ายุ่งชุมพรไปดูนกเก่งแต่ละตัวกันแล้ววันนี้ครับต่อเนื่องกันเลยกับเทคนิคการดูแลนกถ่ายขนและนกแข่งตัวเก่งอื่นๆของน้ายุ่งชุมพรไปติดตามชมกันได้ในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ
โอเคเราไปดูจากจากตรงนี้ในบ้านแล้วมีตรงไหนอีกเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องถึงถ่ายขน
ครับยังนี่คือนกที่ว่าผมเลี้ยงไว้แข่งครับจะอยู่ในบ้าน
อ่า อืมค่ะ
ถึงเดี๋ยว ผมก็จะพา จากนี้ไปว่าจะมีนกที่ถ่ายขนอยู่ชุดหนึ่งผมก็จะไว้ในโรงรถ
โอเค
เป็นโรงเก็บเฉพาะนกถ่ายขนครับ
โอเคเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงโซนนกถ่ายขน
ครับผม
โอเคค่ะ อ่าตรงนี้ก็มีนกอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม
โอ้มีอีกสองตัวเลย
ครับนกตัวนี้ อ่าเป็นตัวที่ผมรักอีกตัวนึงครับชื่อเจ้าหำ
อืม ห
ครับ เพราะว่านกตัวเนี้ย เขามีดีกรีที่ดีมากครับ
ำอืม
แปดถ้วยพระราชทานเลขตัวเดียว
ตลอด
ตลอดครับ
อืม
ครั้งล่าสุดเขาได้ที่สี่ ดาวรุ่งที่วัดไร่ขิง ครับแต่ทุกครั้งที่ผมมาเขาไปแข่งงานถ้วย สามปีที่ผ่านมาเขาจะกินเลขตัวเดียวตลอด
อืม
ตั้งแต่ที่สอง ยันที่หกครับ
อืม
ครับ
สุดยอด
คือตัวนี้สุดยอดครับตัวนี้
โอเคมีตัวด้านในแล้วก็อันนั้นเป็นที่วางถ้วย
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าที่เก็บถ้วย
มีถ้วยพระราชทานที่ผมแข่งมาในระยะเวลา สามปีเต็มที่อยู่กับวงการถ้วย
อืม
สามถึงสี่ปีครับ
นี่แค่สามปี
ครับ
ยังเท่านี้เลย
ครับยังอยู่บนเรือนอีกเยอะ
หนูว่านายุ่งต้องทำใหม่เลยทำใหม่ทำเพิ่มทำเพิ่ม
ครับ
นี่นายุ่งเลี้ยงนกมากี่ปีแล้วคะ
ผมเริ่มเริ่มเลี้ยงนกมาก็นานพอสมควรครับนะแต่ที่ว่าผมเริ่มจะเข้าสู่วงการนกกรงหัวจุกเพื่อที่จะแข่งขันนกครับผมจะเริ่มแข่งตั้งแต่ปี สามสามสิบสามถึงสามสิบห้า แล้วผมปีพศสองห้าสามสาม
ปี โอ้มีเพิ่งเกิดได้ไม่เท่าไหร่เอง
ครับและทีนี้ผมก็จะแข่งแล้วผมก็จะหยุดไปพักหนึ่งเพราะว่าวงการนกหัวจุกไม่มีที่แข่งขันครับเขามีประมาณ สามสี่ คนนะครับชุมพรมีพี่นพไซ มีผมแล้วก็มีกรรมการออส แล้วก็มีทนายพรศักดิ์สมัยยุคยุคนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่แข่งมันหายาก ผมก็เลยหยุดกันไปพักหนึ่งแล้วครั้งล่าสุดผมมาเล่นครั้งล่าสุดเมื่อปีสี่ห้าครับคือได้เดินเข้าสู่
อืม
การแข่งขันของวงการนกหัวจุกแบบเต็มตัวครับผม
อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูที่ถ่ายผม
ครับผม
อันนี้อันนี้ไว้ทำอะไรอะคะนายุ่งไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
อันนี้ไว้กันเหยี่ยวครับ
อ๋อกันเหยี่ยว
ครับผม ถึงนกตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ นกตัวนี้ชื่อสกอร์เปียน
สกอร์เปียน
ใช่ครับ
ไอ้ยาล็อกมาเลยนะ
เป็นนกเก่าของพี่อันซันเดย์
อ๋อ
ครับผม ตัวนี้ ผมได้มายากมากเลยครับแต่ว่าก่อนพี่อันจะเสียเนี่ยแกได้ เปลี่ยนมือไปสงขลา แล้วผมก็เอาจากคนจังหวัดสงขลามาครับ คือนกตัวเนี้ยก่อนที่ว่าพี่อันจะเสียเนี่ยโอน้องโอศรีราชาครับ ได้ทำการแลกเปลี่ยนมา แล้วทีนี้ผมก็ไปตามกลับมาครับเป็นนกที่เสียงดีมากครับเป็นนกเสียงของ สกอร์เปียนเนี่ยเป็นนกเสียงของ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยตรงเลยครับทุกคนในจังหวัดสงขลาผมคิดว่า
อืม
ถ้าเอ่ยชื่อนกสกอร์เปียนคงจะทราบดีครับ
อืมแสดงว่านายุก็เดินทางไปแข่งแถวนู้นเหมือนกัน
ครับผมไปบ่อย
ไปทั่ว
ใช่ครับ
ถือว่าไปทั่วเลยอันนี้อันนี้เป็น
นี่เป็นกรงที่ว่าผมผสมนกครับใช่ครับ
อืม
นี่เป็นกรงเพาะพันธุ์นกแต่ผมก็อยากจะว่า ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่า บ้านไหนที่เลี้ยงนกหัวจุกเยอะๆเนี่ยน่าจะมีกรงสม
อื
สักกรงหนึ่งแล้วผมก็อยากจะให้กรม
ม
ป่าไม้เนี่ยส่งเสริมว่าหนึ่งบ้านหนึ่งกรงหนึ่งการเพาะพันธุ์ของนกหัวจุก ครับเพื่อที่ว่าจะได้ตรงนั้นที่ว่าเราจะปลดปล่อยให้ออกกันมาสักที
อืมค่ะดีค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ามันก็เป็นสัตว์ที่ว่าเราผสมพันธุ์ได้แล้ว
นายงคิดยังไงกับการเพาะพันธุ์นะคะ
เหมือนกับชุมพรเนี่ย คือถ้าใครเพาะพันธุ์นกเนี่ยจะต้องไปแจ้งสุราษฎร์
ไกลเนาะ
ใช่ไกลมากครับต้องวิ่งไปร้อยกว่าโลถึงทีนี้ผมอยากจะให้คนให้การเพาะพันธุ์พืชเพาะพันธุ์สัตว์เนี่ยมีจังหวัดละหน่วยเลยครับ
อืมเพื่อส่งเสริมแล้วก็เวลาจะทำให้มันถูก
มันได้ใช่ครับ
ถูกกฎหมายถูกแล้วมันได้ง่ายนะคะคนก็อยากจะเพาะเยอะขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่นี่คนชุมพรว่าเขาเพาะจะต้องวิ่งไปสุราษฎร์บางคนเขาไม่มีพาหนะครับ
อืมเขาลำบาก
เขาลำบากครับ
ข้ามไปหลายจังหวัดหลายค่ะใช่เดินทางไกลลำบากนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ
ข้ามไปข้ามมาใช่ครับผม ครับ ครับผม
ชมแล้วอย่าลืม <laughs> โอเคตอนนี้เรามาถึง เอ่อที่ไว้นกถ่ายขน
ครับ ครับผม
อ่า ดูดูสภาพกรงนกถ่ายขนนะคะ
ครับผมก็จะเอามาเก็บไว้ในโรงนี้
อืม
อ่าคือจะอยู่กรงพักมั่งกรงที่ผมแข่งมั่งแล้วแต่ความสะดวกื
อ ม
ครับ
มีประมาณกี่ตัวคะเนี่ย
ในนี้ก็ประมาณสิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัว
ครับเป็นนกที่ถ่ายขนที่โลเพราะว่าพอถ่ายขนเต็มแล้วเขาก็ผมก็จะนำไปแข่งขันครับ
อืม
ครับ
นี่นี่นี่เป็นกรงที่เอาไว้นกถ่ายขน
ใช่ครับผม คือเช่นว่าเนี่ยครับเหมือนกับตัวเนี้ยตอนเนี้ยเขาผัดขนแล้วแต่เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อือหือ
เขามีดีกรีถึงที่สองเสียงถ้วยพระราชทาน แล้วก็ยังเป็นแล้วก็ยัง
อืม
เป็นนกที่ว่าผมล่ารางวัล
อ
ครับที่หืนึ่งที่สองแทบจะทุกสนามครับเขาชื่อนำชัย
ม นำชัย
ใช่ครับผม
ทำทำไมต้องมีไอ้นี่กั้นนะคะ
คือคือตัวเนี้ยครับผมเราไม่เห็นกันกันนกเราตีกันครับตัวที่กั้นเนี่ย
อ๋อที่กั้นแล้วแล้วมันวางหินกันอย่างนี้ไม่เป็นไรเหรอคะ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับมันก็มีช่วงห่างของมันครับห้าเมตรนะครับ
อืมโอเค
แต่ถ้าแบบเนี้ยคือนกเราอาจจะตีกันได้เราก็ต้องกั้นเอาไว้เหมือนกับถ้าเป็นบางบางทีเราเข้าใจว่าถ้าเราเรามีแผ่นกั้นเนี่ยหนึ่งนกเราไม่ตีกัน
อืม
สองนกเราอาจจะโยงเสียงคือเพื่อเพื่อแลกเปลี่ยนสำนวนเพลงนกกัน
แล้วอย่างช่วงถ่ายขนนี่นายยุ่งดูแลยังไงอะ
อ๋อนกถ่ายขนเนี่ยผมจะไม่ค่อยให้อาบน้ำครับ คือสามวันอาบน้ำทีหนึ่งแต่ว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยกล้วยเนี่ยผมก็จะใส่ไว้จน
อืม อื ม
จนกล้วยเขาเละไปเลยครับแต่ว่า
อืม
ผมจะเน้นอาหารกับหนอนคือผมจะดูแลอาหารกับหนอนเป็นพิเศษ เพื่อความสมบูรณ์ของนกครับ
อืม อื มและอย่างในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะยุ่งดูแลเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม ไม่ผมไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษอะไรครับผมก็จะดูคือน้ำอย่าให้ขาดอาหารการกิน อย่าให้ขาดแล้วก็กลางวันก็ถ้ามีเวลาผมก็จะมาเปิดผ้ามั่งเพื่อระบายความร้อนออก
อืมอ๋อเพราะเขาร้อนเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อืมค่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนก นกเก่งของนายุ่งร้องกันดีกว่า
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ บ้านนายุ่งเย็นมาก
ครับ
เมื่อกี้ไม่หลับ
บ้านบ้านนอกเขาแบบนี้ครับอากาศดีกว่ากรุงเทพ
อากาศดี
ใช่ครับ
เย็น
รู้สึกยังไงบ้าง
นายุ่งในกิจวัตรประจำวันก็อยู่แบบนี้นะคะทำแบบนี้
อยู่แบบนี้ครับคือ อ่าผมนี่คือบางทีเช้าตื่นมาผมก็จะเข้าสวนครับ
อืม
ก็มีสวนปาล์มสวนทุเรียนครับ แล้วตอนเย็นผมก็จะไปทำงานเป็นงานธุรกิจส่วนตัวครับ
อืม อืม
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
ใหม่บานาน่าทูเพิ่มพลังร้อง นกแข็งแรงทนทาน สมบูรณ์ถึงขีดสุด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก บานาน่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร อาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก พี เอส ที สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน พี เอส ที ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัยคึกริกร้องซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมซาตูสูตรนับดอกปากเบานั่งสับนับยาวใหม่ซาโตวิทบำรุงสุขภาพนกช่วยให้นกสดชื่นก่อนเข้าแข่งขันเสมอฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่งพวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้นฮีโร่ชนะได้แพ้เป็นเล่นอย่างมีความสุข ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือกด่างสายเผือกและโอวัลตินอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลังเสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงามอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึงสามสูตรด้วยกันสูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียดสูตรเพิ่มพลังขยันร้องใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหินมีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับทีมงานของน้ายุ่งนะคะ เวลามาที่บ้านน้ายุ่งนี่ทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ก็ส่วนมากเป็นวันเสาร์ส่วนมากเรามามาซ้อมนกกัน
อ๋อมาซ้อมนกทุกวันเสาร์
นัดนัดกันอ่าทุกวันเสาร์ประมาณ
อืม
แปดโมงกว่าเก้าโมงเนี่ยเราก็มานั่งคุยเปลี่ยนความรู้กัน
อื ม
เรื่องเรื่องนกเรื่องอะไรเนี่ยก็สลับกันเปลี่ยนกันก็ทุกทุกวันเสาร์
อืม อื มค่ะ แล้วแถวนี้ในในในละแวกแถวนี้นี่มีสนามไหนบ้างคะ
มันแวกในสนามก็ส่วนมากจะเป็นสนามเราซ้อมก็ส่วนมากก็ของ
สนามบิ๊กซี
บิ๊กซีที่สนาม
ลานอา
ลุงอาจ ลานลุงอาจแล้วก็ที่
ทุ่งคา
สนามที่ทุ่งทุ่งคาก็มีหลายสนามอะ
ใน ในชุมพรนี่เวลาจัดนี่ทุกสมีมีทุกประเภทเลยไหมคะ
ไม่ครับตอนนี้ แทบจะทุกที่ครับตอนนี้เสียงทองมันเริ่มจะวายไป
อืม
ถึงตอนนี้ จังหวัดชุมพรก็เหลือแต่นับดอกกับดาวรุ่งครับ
อืม
ครับ ถึง นับดอกกับดาวรุ่งเนี่ยวันที่สามเมษายนเนี่ยผมก็จัดเพื่อการกุศลมอบ เอานำเงินไปมอบให้เด็กๆพิการทางปัญญาคือโรงเรียนปัญญานุกูลครับ
อืมอื
ครับผม
มค่ะ
เป็นการกุศลวันที่สามเมษายนครับ
แล้วเวลาจะไปแข่งก็มารวมตัวกันที่นี่
ที่นี่ครับคือว่าจะ
ใช่ครับ
อืม
ไปแข่งต่างจังหวัดก็จะมาบ้านผมตั้งแต่หกโมงเช้า
อื
ครับผม
มค่ะแล้วก็จะไปกัน
ครับ
ครับ
ไปทุกพื้นที่เลย
ทุกพื้นที่ครับที่
ไป ทีมงานนายุ่งเนี่ยจะไปทุกพื้นที่ที่มีราวนก
อ่า
ครับผม
มีสโลแกนประจำประจำทีมไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีสโลแกนประจำทีม
ครับ
ไม่มีครับ
แล้วแล้วเลี้ยงนกมานานกันแค่ไหนนะคะ
ก็สิบสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ฮะส่วนมากก็สิบกว่าปีขึ้นทั้งนั้นแหละ ฮะ
อืมทำไมถึงเลี้ยงนกกรงหัวจุกอะคะ
เพราะมันมันเป็นคนใต้ส่วนมากเป็นความชอบส่วนตัวมัน
นกหัวจุกเนี่ยมันมี
นะ มีเสน่ห์อ่ะ
เสน่ห์ครับนะมันมีเสียงที่มัน มันไพเราะและอีกอย่างหนึ่งตัวไหนถ้าเราเลี้ยงนานๆเนี่ยนกหัวจุกเนี่ยจะเป็นนกที่จำเจ้านะครับพอเราเดินผ่านเนี่ยมันก็จะส่งเสียงขัน
อืม
มันก็จะยกปีกใส่เจ้าของคือความน่ารักของนกหัวจุกครับผม
อ๋อ อ๋อคือถ้าเลี้ยงนานเขาก็จะคุ้นเคยแบบ
งานคุ้นเคย
เขาจะคุ้นครับเขาจะ
นั้น
ใช่ครับ
จำว่านี่คือเจ้าของเจ้าของเขาเขาจะเขาจะ เขาอยู่ในกรงเขาจะกระโดดมาที่ห่วงหน้าและยกปีกใส่
อื
เขาจะแสดงให้รู้ว่า
ม
นี่คือความรักและความผูกพันของนกกรงระหว่างนกกรงกับ เจ้าของใช่ครับ
เจ้าของ เลี้ยงเลี้ยงกี่ตัวกันแล้วคะมีประมาณคนละกี่ตัวเนี่ย
ของผมก็ประมาณยี่สิบ
โอ้
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นะฮะให้มากก็ยี่สิบ
อืมแล้วของพี่ล่ะคะ
ยี่สิบ
ก็ประมาณสิบกว่าตัว
อืมเลี้ยงมานานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็เลี้ยงมาก็สิบกว่าปีแล้วครับแต่ว่าคือหลงเสน่ห์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเสียงแต่ละตัวเนี่ยจะมีความต่างกัน
อืม อืม
แล้วก็ในในอ่าเพลงนกในแต่ละในแต่ละตัวเนี่ยถึงจะสำนวนเหมือนกันแต่ว่าคือมันจะมีความแตกต่าง
อืม
ของตัวนกแต่ละตัวที่ว่าหลงเสน่ห์ก็ตรงเนี้ยครับ
ข้อดีของการเลี้ยงนกกรงหัวจุกมีอะไรบ้างคะ
อืมมีเยอะ
คือข้อดีของการเลี้ยงนกหัวจุกเนี่ย มันก็ช่วยให้เราคลายเครียดได้ครับ คือเราได้จะฟังเสียง มันก็เราคือเรามีความสบายใจครับ
ดูแลต้องดูแลดูแลยากไหมคะในความรู้สึกนะยุ่งรู้สึกว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกที่ดูแลยากไหม
คือเขาเป็นนกที่ว่าเลี้ยงว่าคือเลี้ยงง่ายครับคือเราให้เอาอาหารอาหารอย่างนี้เราก็ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขา ทำมาจากร้านคืออาหารเม็ดนะฮะแล้วก็กินกล้วยกินมะละกอกินผลไม้ครับเราสรรหาแต่ว่าเราพยายามให้ มันสะอาดสักนิดหนึ่งกรงเขาครับเพื่อความแบบ
อืม
ลักไอ้สุขลักษณะอนามัยของเขาครับเขาได้มี
อืม
เอ่อดวงตาที่แจ่มใสถ้าเราดูแลเขาดีเขาจะมีดวงตาที่แจ่มใสร้องดีเสียงดี
อื
ครับขนเขาก็จะมันแวววาว
ม อืม
แต่อาหารเนี่ยที่เราจะเลือกเนี่ย ที่เราจะให้นกกรงหัวจุกเรากินเนี่ยเราก็ควรจะดูที่มีคุณภาพสักหน่อย
อื
ครับผม
มค่ะ
ครับ
เวลาแข่งเสร็จ
ครับผม
นายุ่งดูแลเขายังไงคะ
ผมก็จะพอว่าแข่งเสร็จเนี่ยผมก็จะพักให้เขาสัก นิดหน่อยแล้วก็ผมก็จะว่าสามโมงผมก็จะอาบน้ำเขาแล้วก็ให้เขากินอาหารกินหนอน
อืม
ที่ผมเตรียมไปแล้วผมก็จะคลุมผ้าให้เขานอนแต่วันเพื่อตอนเช้าผมก็จะได้
อื ม อ๋อนอนเร็วหน่อย
พาเขาไปแข่งขันอีกครับ
แล้วเวลาแข่งติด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 กันล่ะคะนายุ่งมีวิธีดูแลไหม
ก็ คือผมก็จะดูแลเขาให้ดีครับเช่นว่าผมไปงานถ้วยพระราชทานเนี่ย ผมจะต้องเดินทางตั้งแต่วันศุกร์ ถึงผมก็จะต้องรีบเดินทางไปถึงจุดหมาย ประมาณสักสามถึงสี่โมงแล้วผมก็จะอาบน้ำเขาแล้วก็จะดูแลเรื่องความสะอาดของกรงแล้วก็เปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนอาหารให้กินหนอนแล้วก็จะคลุมผ้า ถึงทีนี้ตอนวันเสาร์ผมก็จะแข่งงานถ้วยพระราชทานคือประเภท
อืม
เสียงทองครับผมถึงนกผมบางตัวเนี่ย วันเสาร์แข่งเสียงทองแต่วันอาทิตย์ก็ จะแข่งขัน ประเภทสากลดาวรุ่งตัวเดียวสองรายการครับ
อืม แล้วพอแข่งบ่อยๆอย่างนี้มันไม่ช้ำอะคะ
คือผมก็ต้องดูความสมบูรณ์ของนกครับนกผมคืออย่างที่ผมบอกการกินการการอยู่ต้องสมบูรณ์ครับอาหารเราต้องเลือกที่ดูดีมีประโยชน์ให้แก่นกหัวจุกของเราครับ
ในนกกรงหัวจุกนี่เขาจะมีโรคป่วยไหมคะ
มีครับ
มีมีโรคอะไรคะ
คือ การที่ว่าโรคจามครับเป็นสาเหตุชนิดหนึ่งของนกหัวจุกอาจจะเกิดจาก กรงที่ว่าเราล้างกรงแล้วเราเช็ดไม่แห้งแล้วเราคลุมผ้าอาจจะเกิดความชื้นทำให้นกเราจามนกเราอะไรได้ครับแล้วก็เป็น
อืม อืม
สิ่งที่เมื่อนกหัวจุกจามแล้วรักษายากมากเลยครับ
อ๋อ
ครับอาจถึงแก่ความตายได้
นายกมีวิธีรักษายังไงไหมอะคะ
อ๋อของผมเนี่ยคือนกที่จามเนี่ยครับผมก็จะเช็ดกรงให้แห้ง และดูแลความชื้นของกรง แล้วก็ผมก็จะให้เขากินกินยาครับยาเนี่ยยาที่นกผมกินแก้จามนะครับผมก็จะซื้อมาจากอ่าอำเภอหาดใหญ่ครับ
อื
ครับผม
มก็จะให้ทานยาสำหรับวันนี้นะคะเราได้ความรู้เยอะแยะเลยกับน้ายุ่งนะคะได้ มีทีมงานที่น่ารักนะคะแล้วก็ มีข้อคิดแง่คิดดีๆจากน้ายุ่งค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาได้หมดลงแล้วค่ะเสียดายนะคะที่น้ายุ่งน่าจะมี มีเคล็ดลับอีกเยอะแยะนะคะอย่าลืมติดตามชมรายการคนรักนกไทยแลนด์ตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นตอนอะไรค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะลาไปก่อนค่ะลาไปพร้อมทีมงานของน้ายุ่งเลยด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคนแล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
ใหม่บานาน่าทูเพิ่มพลังร้อง นกแข็งแรงทนทาน สมบูรณ์ถึงขีดสุด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก บานาน่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร อาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก พี เอส ที สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน พี เอส ที ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัยคึกริกร้องซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมซาตูสูตรนับดอกปากเบานั่งสับนับยาวใหม่ซาโตวิทบำรุงสุขภาพนกช่วยให้นกสดชื่นก่อนเข้าแข่งขันเสมอฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่งพวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้นฮีโร่ชนะได้แพ้เป็นเล่นอย่างมีความสุข ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึงสามสูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเทคนิคการเลี้ยงนกกรงหัวจุกโดยน้ายุ่งชุมพรต้องขอบคุณแขกรับเชิญในรายการมากๆเลยครับวันนี้ก็ถือว่าหมดเปลือกเลยทีเดียวครับสำหรับเทคนิคการเลี้ยงนกกรงหัวจุกต่างๆโดยน้ายุ่งชุมพรครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับผม ช่วงคนรักนกรีพอร์ต อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท
มหกรรมแข่งขันนกกรงหัวจุกชิงแชมป์จังหวัดพัทลุงครั้งที่หนึ่ง
ไปกันที่จังหวัดพัทลุงครับกับงานมหกรรมแข่งขันนกกรงหัวจุกจังหวัดพัทลุงครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามโรงเรียนพัทลุงครับสำหรับวันนี้ครับเป็นการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสี่ยกแปดดอกราวเต็มครับไม่จำกัดจำนวนนกครับชิงห้าสิบรางวัลสำหรับรางวัลที่หนึ่งในวันนี้ครับเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave ป้ายแดงหนึ่งคันครับ การแข่งขันในครั้งนี้ครับได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยจากเทศบาลเมืองพัทลุงรวมไปถึงห้างร้านแล้วก็บุคคลสำคัญต่างๆในจังหวัดพัทลุงครับวันนี้ครับมีนกเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบตัวครับมีนกเข้าชิงทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดนก นกที่ได้ที่หนึ่งในวันนี้ครับร้องไปทั้งหมดห้าดอกนกชื่อไข่แลนด์เจ้าของนกคือคุณเอระโนดครับต้องขอขอบคุณภาพและข่าวจากหนึ่งนาชดด้วยครับ ไปกันที่การแข่งขันอีกหนึ่งรายการครับคนรักนกเกาะสมุยครับได้จัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสี่ยกแปดดอกเพื่อการกุศลให้กับศาลเจ้าไหหลำหน้าท่อนตำบลอ่างทองเกาะสมุยณสนามแข่งนกชั่วคราวบริเวณหน้าศาลเจ้าครับสำหรับศาลเจ้าแห่งนี้ครับเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของเกาะสมุยโดยชาวจีนสมัยก่อนได้เดินทางมาทางเรือสำเภาและได้ร่วมกันสร้างเอาไว้ปัจจุบันชาวไทยเชื้อสายจีนบนเกาะสมุยแห่งนี้ได้ทนุบำรุงช่วยกันดูแลรักษาสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับดำเนินการแข่งขันโดยโกเมียนเจ้าของไอติมกะทิโบราณเกาะสมุยร่วมกับคนรักนกหน้าท่อนเกาะสมุยเพื่อหารายได้ซ่อมแซมและสร้างสิ่งที่ยังขาดแคลนครับบรรยากาศในสนามวันนี้ครับบางช่วงก็มีแดดจัดและในบางช่วงก็มีฟ้าครึ้มฝนและมีละอองฝนโปรยปลายครับ วันนี้ครับมีนกเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด ตัวจำนวน สิบแปด ล็อกใช้กรรมการทั้งหมด สิบสอง ท่านครับในส่วนของรอบชิงมีนกเข้าชิงทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัว นกที่ได้ที่หนึ่งในวันนี้ได้แก่นกรุนร้องไปทั้งหมด แปด ดอกครับเจ้าของคือคุณสุชาติหรือคุณหลำตลาดดาวเฉวงเกาะสมุยครับต้องขอบคุณภาพและข่าวจากน้าวัสันสมุยลุยสนามมากๆเลยครับ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ต เพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองหรือว่านกกางเขนดงส่งมาทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนกสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วครับแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับท่านผู้ชมทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ